สวัสดีทักทาย มายังพันธมิตรสัญญาผู้เล่นต่อผู้เล่นทุกสนามบินด้วยครับ ยินดีต้อนรับสู่สนามบินวอชิงตันดีซีประเทศสหรัฐอเมริกา เพื่อนว่าได้ วันนี้ต้องขออภัยพันธมิตรด้วยนะครับ สัญญาผู้เล่นต่อผู้เล่นทุกสนามบินเลย ที่เคลียร์เครื่องบินให้ช้าครับ เห็นเชิดหัวลงทุกสนามบินเลยมาจาก PRG ครับ มาจากลอนดอนฮิทโร ตอนนี้ที่สนามบินวอชิงตันผมหลุมจอดไม่ว่างครับ ตอนนี้จะพยายามเคลียร์ให้อยู่บอกเลยตั้งแต่เล่นเกมมาเนี่ย ผมจะติดที่สนามบินวอชิงตันครับช้าที่สุดเพราะว่าพันธมิตรเยอะ และที่สำคัญครับมีกิจกรรมล่าสุดด้วยวันนี้มี 6 ลำครับ วันนี้กิจกรรมของสนามบินนี้ครับมีอยู่ 6 ลำ ต้องรอเคลียร์สัญญาเคลียร์หลุมจอดให้หมดก่อนครับ ต้องรอเอาลงและที่สำคัญครับใบสัญญานี้ไม่พอแน่นอนต้องเคลียร์ครับ ไม่แน่ใจว่าจะได้ซื้อเพิ่มหรือเปล่ารวมไม่ถึงครับกับอีกสัญญา ที่บอกว่าสัญญาท้องถิ่นคืออะไรสัญญาระดับภูมิภาคสัญญาระหว่างประเทศ 1 ดาวครับคือสัญญาท้องถิ่น 2 ดาวนี่คือสัญญาระดับประเทศ ดาวที่ 3 นี่คือสัญญาระหว่างประเทศครับ แตะไปที่ตรงเลเวลครับ มันจะบอกตรงรางวัลความคืบหน้าอยู่ มันก็จะบอกครับว่าเลเวลไหน เราจะได้รางวัลความคืบหน้าเราจะได้อะไรประมาณนั้น และที่สำคัญครับก่อนอื่นเลยก็ต้องบอกว่า ถ้าเราจะซื้อเครื่องบินเนี่ย ซื้อสายการบินไหนก็ได้ครับ แตะไปที่ตรงสัญญาแผนที่โลกครับไปค้นหาใน map ครับก็จะเจอถ้าเราชอบสายการบินไหน เราก็สามารถซื้อได้เลย เพราะว่าเป็นสัญญาระหว่างประเทศครับ ไม่ต้องเสียเหรียญเงิน บวกกับเหรียญเขียวครับ ที่เราจะต้องซื้อ อันนี้ผมอยู่ที่สนามบินวอชิงตันครับ ซึ่งจะมีหลายสายการบินถ้าต้องการของสายการบินประเทศไทยครับ ก็ต้องเลือกมาที่ให้มันแสดงข้อมูล อันนี้ซื้อยกแผงครับเป็นที่เรียบร้อย ซื้อทั้ง2สนามบินเลย มูลค่ามันก็จะต่างกันครับ เดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้อีกหนึ่งสนามบินเนาะว่าสัญญาระหว่างประเทศถ้าเราตรงเลเวลความคืบหน้าถ้าเรายังไม่ถึง เดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้ดูครับ ที่สำคัญเลยบอกว่าเหรียญเขียวมาจากไหน เหรียญเขียวก็มาเครื่องบินแต่ละลำครับที่มันทำภารกิจครบตามจำนวนที่มันบินมันก็จะให้ค่า XP ค่า XP แต่ละสายการบินมันจะให้ไม่ต่างกันครับ รวมถึงเหรียญเงินที่จะได้ด้วย ไปที่ตะกร้าสีส้มครับ ไปที่ตรง ตรงเหรียญเงิน เหรียญเงินเรามีเท่าไหร่ครับ ตรงว่าแต่ละสนามบินว่าผู้เล่นแต่ละคนนั้นเหรียญเงินมันมีเท่าไหร่ สามารถนำมาแลกเหรียญทองได้ครับ มันจะโชว์มูลค่าตามนี้เลย จัดครับ จัดเลยครับ ถ้าเราเอาเหรียญเงินมาแลกเหรียญทองมูลค่ามันก็จะแจ้งตามนี้ครับสำหรับ 1 เหรียญ 24 ชั่วโมงครับ เราก็กลับมาแลกได้ใหม่ ส่วนมูลค่าเหรียญทองมูลค่า 10 เหรียญครับ ใช้เหรียญเงินมูลค่าเท่าไหร่ที่ต้องแลก 178 ชั่วโมงครับ 168 ชั่วโมง สามารถนำมาแลกได้ใหม่ประมาณนั้น เดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้ดูกับอีกหนึ่งสนามบินครับ ระหว่างสัญญาประเทศที่เรายังไปไม่ถึง ตัดมาที่สนามบินเลฟซิกครับ สนามบิน LEJ ซึ่งจะเปรียบเทียบให้กับผู้เล่นแต่ละคนดูครับว่ามันจะต่างกันไหม มูลค่าของสายการบินแต่ละลำแต่ละรุ่นครับ ระหว่างสัญญาระหว่างประเทศกับอีกสนามบินหนึ่งเราได้ครบ 3 ดาว อีกสนามบินหนึ่งเรายังไม่ได้ครบ 3 ดาวครับ อย่างที่ว่าครับไปที่สัญญาครับ ไปที่สัญญาแผนที่โลก คือจะเปรียบเทียบให้ดูครับ ว่าจริงไหม ถ้าสมมติว่าในกรณีที่สนามบินไหน เรายังไม่ได้ 3 ดาว มันจะเป็นสัญญาระหว่างประเทศ มันจะมีมูลค่าในเรื่องของเหรียญเงินมาเพิ่มบวกกับมูลค่าเหรียญเขียวหรือเปล่า แตะไปที่ของนี่ครับ อันนี้จะเป็นสนามบินเลฟซิกครับ ส่วนใหญ่มันจะเป็นในเรื่องของการบรรทุกสินค้าครับสนามบินนี้ ไปที่สนามบิน ไปที่สายการบินครับ เลือกสายการบิน มันก็เห็นไหมครับ ตรงมูลค่าด้านล่าง มันก็จะโชว์บอกเลยว่าเหรียญเงินเท่าไหร่ มูลค่าเหรียญเขียวเท่าไหร่ ซึ่งแต่ละรุ่นครับ มันก็จะมูลค่ามันก็จะแตกต่างกัน กำไรต่อเที่ยวมันก็จะแตกต่างกันเหมือนกันครับ แต่ไปที่ลูกศรชี้ลงครับ ไปดูที่ชั้นประหยัดว่ากำไรต่อเที่ยวมันเท่าไหร่ มันก็จะโชว์ตามนี้เลย ไปดูที่ Airbus 380 ครับ ไปที่ตรงลูกศรชี้ลงครับว่ากำไรต่อเที่ยวมันเท่าไหร่ ไปที่ชั้นประหยัดครับชั้นกำไรต่อเที่ยวจะประมาณนี้ครับ นี่เปรียบเทียบให้ดูนะครับว่าตรงดาว 3 ดาวเนี่ยสัญญาระหว่างประเทศ คือไม่อยากจะให้ผู้เล่นบางคน ผู้เล่นแต่ละคนครับเสียเหรียญเงินเสียเหรียญเงินในการแลกไงต้องรอให้มันได้รางวัลความคืบหน้าก่อน มาดูอีกสายการบินหนึ่งแล้วกันครับ น่าจะเป็นเวียดนามโฮจิมินห์ซิตี้ครับ นี่ก็จะประมาณนี้เลย ส่วนลำนี้ส่วนสายการบินนี้จะเป็น cargo ครับ ส่วนตรงรางวัลความคืบหน้า ให้ผู้เล่นครับแต่ละคนครับ ให้สังเกตดูนะว่ารางวัลถัด เราจะได้ อะไร มันจะมีบอกประมาณนี้ครับนี่ให้สังเกตดูให้ดีครับ ระหว่างเครื่องบินเนี่ยตรงที่มันเป็นรูปเครื่องบิน ที่บอกว่าเครื่องบินเนี่ยเราสามารถ นำไปเชื่อมพันธมิตรแต่ละสนามบินได้ครับ หรือว่าสัญญาผู้เล่นต่อผู้เล่นนั่นเอง ส่วนที่มันเป็นตรงนี้ครับเลเวล38 ตรงที่มันเป็นตรงสัญญามันจะ ระบุรุ่นให้ด้วย ซึ่งเราไม่รู้นะว่ามันเป็นสัญญาระหว่างประเทศหรือว่าสัญญาส่วนท้องถิ่น เราก็จะได้ถ้าถึงเลเวลตามนี้ ก็ต้อง ไล่มาเรื่อยๆครับ จะประมาณนี้ ถ้าครบ 3 ดาวโน่นนะประมาณ 45 ยังไงขอบคุณพันธมิตรครับสัญญาผู้เล่นต่อผู้เล่นครับทุกสนามบินที่ได้นำมาเชื่อมซึ่งกันและกันด้วยนะครับ และที่สำคัญขอบคุณกับการติดตามรับชมด้วยนะครับ ทุกคลิปที่ได้นำเสนอ ขอบคุณกับการติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ